คติพจน์ประจำใจของหมาที่เกิดวันพุธกลางคืน หมาโง่ชอบอวดฉลาด หมาฉลาดชอบแกล้งโง่ ลุงยามสามตา หมาที่เกิดในวันพุธกลางคืน สิ่งมีชีวิตชนิดนี้เป็นสายพันธุ์ที่ไม่เคยหยุดนิ่ง มันมีความสามารถหลากหลาย และแน่นอนมันสามารถเอาตัวรอดได้ทุกสถานการณ์ ไม่ว่าสถานการณ์นั้นจะเลวร้ายวิกฤตเพียงใดก็ตาม วงจรชีวิตของพวกมันจะขึ้นสุดลงสุด เพราะมันชอบการเสี่ยงแบบหมดหน้าตัก และชอบอะไรที่เร้าใจเร้าอารมณ์เป็นอย่างที่สุด ทำให้ชีวิตของมันนั้นเหมือนอยู่บนเส้นด้ายตลอดเวลา หมาที่เกิดในพุธกลางคืน นั้นเป็นหมาสายพันธุ์ที่มีเพื่อนฝูงมากมาย มันสามารถคบหาหมาหมาได้หมดทุกสายพันธุ์ ทุกชนชั้น ไม่ว่าจะดีจะเลวหรือโคตรระยำตำบอนใด ๆ ก็ตาม มันก็สามารถเข้าถึงจิตใจหมาหมาเหล่านั้นได้หมด เพื่อนเยอะจริงๆ ความรักของหมาที่เกิดในวันพุธกลางคืนนั้น มันเป็นหมาที่มีเสน่ห์เร่าร้อนแบบสุดๆ มีหมาน้อยหมาใหญ่อยากจะเข้ามาลองรักหักสวาทลองดีลองของกับตัวของมัน ในเรื่องของความรักอยู่เสมอๆ พลังของวลีวจีกรรมของมัน อาจจะแยบยลมาก มันสามารถมัดใจหมาต่างเพศได้แบบหลงไหลหัวปักหัวปั๊มจนงงหัวไม่ขึ้นกันไปเลย ด้านมืด ด้านมืดของหมาที่เกิดในวันพุธกลางคืน ด้านมืดของมันนี้น่ากลัวกว่าหมาสายพันธุ์อื่นๆหลายเท่านัก เพราะมันชอบเสี่ยง มันจึงมักจะสร้างปัญหาวุ่นวายใหญ่โต ซ้ำๆวนๆกันไปไม่รู้จักจบสิ้น หากด้านชั่วร้ายของมันก่อตัวจนสมบูรณ์แบบขึ้นมาแล้วแล้วก็ มันจะสามารถสร้างความชิบหายให้กับหมาพันธุ์อื่นๆได้อย่างคาดไม่ถึง โดยมันจะสามารถเอาตัวรอดของมันได้ โดยปล่อยให้หมาที่โดนรับกรรม รับกรรมแทนมันไปหน้าตาเฉย ขอขอบคุณดวงไลแอปดูดวงออนไลน์ผ่านมือถือ กับหมอดูตัวจริงเสียงจริง ไม่ต้องมาเสียเงินเสียเวลากับการเดินทาง คัดแต่หมอดูแม่นๆมาให้บริการ ในราคากลางที่ถูกกำหนด จากการให้คะแนนของลูกค้าเอง ปลอดภัย สบายใจ ไร้มิจฉาชีพโว้ย ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปนี้จนจบ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจดีๆให้พวกเราด้วยนะครับ คิดจะหาคู่ คิดถึงแอปพลิเคชัน คู่อัพ หาคู่จริงจัง หาแฟนจริงใจ จากดวงสมพงษ์ เหงาเหงาคิดจะหาเพื่อนคุยเล่น คิดถึงแอปพลิเคชันแชทแชททอล์กเพื่อนกินหายาก เพื่อนตายหาง่าย